สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่มีโอกาสมาร่วมใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกวันหนึ่งนะครับ เช้าวันนี้พระคัมภีร์ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้าเนี่ย นะครับมี ให้เรา รู้ว่าสถานะของเราเนี่ยนะ เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ พระคัมภีร์เปิดเผยโดยผ่านเปโตรนะครับหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้า ให้เราเข้าใจตัวเราเองว่าเป็นยังไงนะครับเราดูพระคัมภีร์ด้วยกัน แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศ พระเกียรติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ พี่น้องครับวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระคัมภีร์บอกเราโดยเฉพาะเลยนะ สถานะของเรานะบทบาทหน้าที่ของเราสถานะของเราในพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นนะอย่างที่หนึ่งเนี่ย เราเป็นพงศ์พันธุ์ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร คำว่าเลือกสรรเนี่ยมาจาก หมายถึงการที่พระเจ้าพอใจ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราดีหรือไม่ดีเราเก่งหรือไม่เก่งเรามี มีสถานะ ตำแหน่ง มีการเงินดีไหมหน้าตาเรา อะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับเพศไม่เกี่ยวกับการศึกษาไม่เกี่ยววงตระกูลไม่เกี่ยวกับความดีเพราะเราไม่มีใครเป็นคนดีพร้อมที่พระเจ้าจะทรงเลือกสรร แต่การที่เราเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรหมายความว่าพระเจ้าทรงพอใจอย่างนี้ดีกว่า พระเจ้าทรงพอใจที่จะเลือกเลือกเรา นะเป็นเป็น กลุ่มคนที่พระเจ้าทรงเลือกท่ามกลางมนุษย์ทั้งโลก นะตามประวัติศาสตร์ตั้งแต่อับราฮัมตั้งแต่อาดามจนถึงวันที่พระเยซูมานั่นนะ ท่ามกลางพลมารประชากรที่เต็ม ไปปกคลุมโลกเนี่ย พระเจ้าทรงเลือกเรา เพราะพระเจ้าทรงพอพระทัย ทำให้เราเห็นว่า เรามีคุณค่าในตัวเราเองนะเพราะพระเจ้าทรงเห็นคุณค่าในเราพระองค์ก็เลือกเราเป็นพระเมตตาของพระเจ้าจริงๆ พระองค์ทรงเลือกเราทำให้เราได้เชื่อพระเจ้า ทำให้เรา ได้รับความรอด ทำให้เราสามารถตอบสนอง พระคุณพระกิตติคุณของพระเจ้า พระเมตตาของพระเจ้า พระเจ้าทรงเลือกเรา นี่อย่างที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังน้อยใจใครที่กำลังไม่มั่นใจใครที่กำลังเผชิญอุปสรรคบางเรื่องและไม่มั่นใจว่าโอ้ พระเจ้าไม่รักเราจริงๆไม่ใช่นะครับพระเจ้าทรงเลือกเรา แล้วถ้าใครไม่มั่นใจในความ ดีงามของตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แย่มากใช้ไม่ได้ และเรารู้สึกว่าเราไม่ดี แต่ให้เราจำไว้พระเจ้าทรงเลือกเราเพราะพระองค์พอพระทัย นะครับ อย่างที่สองที่บทบาทที่หน้าที่ที่เราเป็นคือพระคัมภีร์บอกเราเป็นปุโรหิตหลวง เป็นปุโรหิตของพระเจ้าเป็นเอาใช้ว่าเป็นข้าราชการของพระองค์แล้วกัน นะปุโรหิตมีหน้าที่ที่จะ บอกเรื่องราวของมนุษย์กับพระเจ้า นะ ปุโรหิตจะเป็นคนที่มนุษย์ก็จะมาหาปุโรหิต แล้วก็ขอให้ปุโรหิตอธิษฐานเผื่อในเวลานั้น นะ ขอให้ปุโรหิตทำหน้าที่การขอบคุณพระเจ้าถวายเครื่องบูชาขอบพระคุณถวายเครื่องบูชาไถ่บาปปุโรหิตจะเป็นคนที่อธิษฐานเผื่อและวิงวอน เรื่องเอ่อเรื่องของมนุษย์ กับพระเจ้านะครับ พี่น้องเรามีหน้าที่ที่จะอธิษฐานวิงวอนเพื่อคนอื่นด้วย นะเอาเรื่องของมนุษย์เรื่องของ เอ่อพี่น้องของเราเพื่อนของเราคนในสังคมครอบครัวเราคนที่เรารัก คนที่ต้องการต้องการการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า เราเป็นปุโรหิตหลวงเรามีหน้าที่อธิษฐานมีหน้าที่วิงวอนมีหน้าที่ขอพระเจ้าทรงยกโทษให้เขามีหน้าที่ขอพระเจ้าช่วยเขาขอพระเจ้ารักษาเขาขอพระเจ้าเมตตาเขา เราต้องทำหน้าที่นี้นะครับปุโรหิตหลวง คริสตจักรของเราก็จะมีกลุ่มคนที่ไปอธิษฐาน นะก็ไม่ค่อยมากนักนะครับถ้าเทียบกับจำนวนสมาชิกสมบูรณ์แล้วเนี่ย นะเรายังต้องการ นะพี่น้องที่จะทำหน้าที่ปุโรหิตหลวง ไปอธิษฐานที่โบสถ์คืนวันศุกร์ อธิษฐานที่บ้านด้วยตนเองเผื่อคริสตจักรเผื่อผู้นำเผื่อพี่น้องของเราที่เรารู้ว่าใครที่ต้องการคำอธิษฐาน เราเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้านะครับ ที่ที่พระเจ้าวางเราไว้ให้เราได้ ช่วยเหลือ เป็นพระพรสำหรับคนอื่นหรือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองด้วยการอธิษฐานเผื่อเขาวิงวอนเรื่องของเขาทูลต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาเขา นะอย่างที่สามคือเราเป็นชนชาติบริสุทธิ์ นะพระเจ้าทรงเลือกเราตั้งเราเป็นปุโรหิตหลวงมากกว่านั้นเราเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์นะครับนั่นหมายความว่า เราเองเนี่ยเมื่อพระเยซูคริสต์ตายบนกางเขนไถ่เรายกโทษบาปเราทั้งหมดแล้วเนี่ยนะเราไม่มีบาปอีกต่อไปดังนั้นในแต่ละวันที่ที่ที่เราเองดำเนินชีวิตอ่ะเราจำเป็นจะต้อง ดีขึ้นทุกวันทุกวันเพราะเรากำลังอยู่ในขบวนการชำระให้บริสุทธิ์ของพระเจ้า เราต้องดีกว่าเมื่อวานนี้นะเราต้องไม่โกหก มากกว่าเมื่อวานมากกว่าอาทิตย์ที่แล้วมากกว่าเดือนที่แล้วเราจะต้องพูด เราจะต้อง ไม่มีบาปอ่ะต้องต้องบาปต้องน้อยลงอ่ะหรือความถี่ในการทำบาปจะต้องถ่างขึ้น นะมันมันต้องยาวขึ้นมันไม่ใช่ถี่ทุกวันทุกวันทำบาปเดิมๆทุกวันไม่ใช่ เราเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์เราเป็นประชากรของพระเจ้าไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เอ่อเราจำเป็นจะต้องมีชีวิตแบบที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ฉะนั้นชีวิตแบบพระเจ้าทรงพอพระทัยก็คือการเชื่อฟังพระคัมภีร์ ทุกวันที่อ่านพระคัมภีร์ทุกครั้งที่ฟังเทศนาทุกครั้งที่ได้ศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยแล้วเรารู้ว่าพระเจ้าบอกว่าเราว่าอะไรเราจะต้องดำเนินชีวิตแบบนั้น เราจำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเพราะพระเจ้าของเราบริสุทธิ์เราก็ต้องบริสุทธิ์ด้วย นะ เราเป็นชนชาติที่แตกต่างจาก กลุ่มคน ที่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่เชื่อในพระองค์ นะและมีหลาย ทัศนะของสังคมเราโลกนี้หลายๆอันเนี่ยก็จะก็จะคิดว่าความบริสุทธิ์เป็นของใครดีอ่ะใครเป็นคนพูดว่าอันนี้ถูกหรืออันนี้ผิด นะครับ ก็ ก็มันก็ยากไง นะความยุติธรรมความบริสุทธิ์เนี่ยใครเป็นคนพูดว่า ดีหรือไม่ดีเพราะว่าเราไม่รู้ใจมนุษย์ไงเราไม่รู้ใจคนแต่พระเจ้ารู้ นะตัวเราก็รู้ว่าเจตนาของเราเนี่ยในการที่เราดำเนินชีวิตในบางเรื่อง ในหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับเรามาจาก ใจที่บริสุทธิ์หรือใจที่ริษยาใจที่อยากจะแก้แค้นหรือใจแค่เราแค่รักษาหน้าของเรา อย่างนี้เองหรืออยากให้คนชมเราหน้าไหว้หลังหลอกไหมมันไม่ใช่บริสุทธิ์เลย นะ เรื่องคำเอ่อเรื่องเพศ นะเราอยู่ในหัวสมองของเราล่วงประเวณีแบบนี้มองคนอื่นด้วยใจกำหนัดเนี่ย อันนี้เราไม่ไม่ควรจะมีแล้ว นะเราจะต้องขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ และเราเองก็จะต้องรู้จักที่จะ ให้พระเจ้าครอบครองเราจริงๆแล้วเราก็จะต้อง ตัดความคิดเหล่านี้ออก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 ไปเรื่อยๆ ขอพระเจ้าช่วยเราจริงๆนะเราเป็น พงศ์พันธุ์ที่พระเจ้าเลือกสรรสองเป็นปุโรหิตหลวงนะครับ สามเราเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์อันที่สี่นี่สิอันที่สี่นี่ที่ผมอยากจะเน้นคือเราเป็นประชากร อันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าโอ้โห อันนี้หนักนะครับ หมายความว่า กรรมสิทธิ์ของเราอ่ะ เป็นของพระเจ้าเรา belong to God เราเป็นของพระเจ้า กรรมสิทธิ์ ไม่ใช่ของเรากรรมสิทธิ์ชีวิตไม่ใช่ของเรา เป็นของพระเจ้า อ่าดังนั้นเราเราจะ เราจะมีชีวิตแบบ ตามใจเราไม่ได้เพราะว่า เรา belong to God เราเราเป็นของพระเจ้าไง อาจารย์เปาโลพูดใน กาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบบอกว่าข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป ชีวิตที่ข้าพเจ้ามีขณะนี้เป็นของพระเจ้า ใช่ ทั้งหมดเป็นของพระเจ้ากรรมสิทธิ์ในการดำเนินชีวิตของเรา ในการที่เลือกใช้เงิน เลือกกระทำ เลือกตอบสนองต่อ เอ่อสถานการณ์ ของเราเป็นของพระเจ้า ฉะนั้นเราเป็นประชากรที่เป็น กรรมสิทธิ์ของพระเจ้า ความเป็นอยู่การเงินทุกอย่างของเราแม้กระทั่งชีวิตของเราลูกหลานของเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า ฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเองจะไม่มองทุกอย่างเป็นของเรา หรือเราทำเพราะเราสนใจแต่ตัวเราเองไม่ได้อะ และเพราะว่า ไม่ใช่ของเราไงพระเจ้าอยากให้เราสนใจอะไร พระเจ้าอยากให้เราสนใจ น้ำพระทัยพระเจ้าพระเจ้าอยากให้สนใจคนอื่นอยากให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง อยากให้เราให้อภัยคนอื่นอยากให้เรามีชีวิตแบบที่ พระเจ้าทรงใช้ได้ สำหรับบางคนก็ไม่ยากนะ แต่สำหรับบางคนยากครับใช่ แต่ว่า กรรมสิทธิ์เป็นของพระเจ้าไง ก็ ขอพระเจ้าเมตตาให้เรารู้ว่าชีวิตของเราอยู่ในพระองค์อยู่ในกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เรามีหน้าที่ เรามีหน้าที่มีชีวิตแบบที่พระเจ้าพอพระทัย นั่นก็คืออะไร เพื่อให้พระองค์ทรงให้เรามีสี่อย่างนี้นะเป็นพงศ์พันธุ์ที่เลือกสรรไว้แล้ว เป็นปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรที่กรรมสิทธิ์เป็นของพระเจ้าเนี่ยสี่อย่างนี้เพื่อให้เราประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ ไม่ใช่เพื่อให้เรา เอ่อได้ใกล้ชิดพระเจ้าและให้พระเจ้าอวยพรเรา อวยพรครอบครัวเราอวยพรลูกหลานเราอย่างเดียว ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ฝ่ายร่างกายของเราแต่เพื่อให้เราประกาศพระเกียรติคุณของพระเจ้าให้เราเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ให้เราเป็นพยานถึงความบริสุทธิ์ให้เราเป็นให้เป็นพระพรสำหรับคนอื่นด้วยการที่เราเป็นปุโรหิตหลวง ให้เราประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าด้วยการมีชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้า เหมือนหลายคนที่อยู่ในพระคัมภีร์ที่ที่เขาเองก็มีชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้ายกตัวอย่างเช่นดาเนียล ดาเนียลถูกจับไปเป็นเชลยสถานการณ์เขายากลำบากเขาถูกแยกจากครอบครัวเขาเขาอยู่ท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรดที่ต้องการอำนาจ แล้วก็ทำร้ายคนอื่นเพื่อจะมีอำนาจขึ้นไป แต่ พวกเขาอะดาเนียลกับเพื่อนอีกสามคนประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ท่ามกลาง การเป็นเชลย ยิ่งใหญ่มากเพราะเขามีชีวิต ในพระเจ้า เราเองก็จะต้องประกาศ พระเกียรติคุณของพระเจ้าด้วย เรารู้จักอาจารย์หยาตะเนาะอาจารย์หยาตะที่เคยรับใช้ที่โบสถ์แม่สายกับอาจารย์นิดอ่ะสองคนครอบครัว นะเขาเคยรับใช้โบสถ์แม่สายเนาะแล้วก็ทีหลังเนี่ยก็ย้ายไปรับใช้ที่หาดใหญ่เนาะ แล้วก็อาจารย์หยาตะก็รับใช้ได้ดีทั้งสองคนก็รับใช้ได้ดี ในที่สุดเนี่ยอาจารย์หยาตะก็เป็นมะเร็ง แล้วก็ได้รับการหนุนใจนะครับให้บอกว่า ความเชื่อ ไม่ใช่แค่การเทศนาหรือการสอน แต่ความเชื่อคือการสำแดงออกตอนนี้ครอบครัวเขาต้องสำแดงถึงความเชื่อในขณะที่เขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วเขาก็เชื่อวางใจในพระเจ้าแล้วเขาสำแดงออกความเชื่อของเขาทั้งอาจารย์นิดที่เป็นภรรยาแล้วก็อาจารย์หยาตะที่เป็นสามีที่เป็นมะเร็ง แต่ในที่สุดพระเจ้าก็รับอาจารย์หยาตะไป แต่ในวันนั้นนะในงานศพที่ผมไปเทศนาผมเห็น สมาชิกเห็นมัคคนายกเห็นผู้นำคริสตจักร ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าผ่านชีวิตของอาจารย์หยาตะ เราไม่รู้พระเจ้าจะใช้เรายังไง แต่เราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเราเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรร เพื่อประกาศพระเกียรติคุณของพระเจ้าวันนี้เราจะต้องตั้งเป้าที่เราจะต้องประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า ด้วยการ ยอมให้พระเจ้าทรงเรียกใช้ นะพระเจ้าที่เรียกเราออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่าง อันมหัศจรรย์ของพระองค์เนี่ยออกจากความบาปเข้าไปสู่ความหวังเข้าไปสู่ชีวิตอันมหัศจรรย์โดยทางพระเยซูคริสต์เนี่ย ที่เราต้องประกาศพระกิตติคุณพระเจ้าองค์นี้นั่นแหละพระเจ้าองค์นี้ ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ เรามีสถานะสี่อย่างในสายพระเนตรพระเจ้าเพื่อเราจะประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ แล้วก็ขอพระเจ้าช่วยที่ตลอดชีวิตเราจะเป็นอย่างนี้เนาะ ขอพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ คนทั้งหลายจะได้รู้ว่าพระองค์เป็นยังไงด้วยนะครับ เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาของพระเจ้าที่ นำเราออกจากความมืดมาสู่ความสว่าง เลือกเราให้เป็นพงศ์พันธุ์พิเศษ ให้เป็นปุโรหิตหลวง ให้เป็นชนชาติบริสุทธิ์ แล้วก็เป็นประชากร ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า ที่พระเจ้าจะดูแลเรา พระเจ้าจะช่วยเรา แล้วก็ให้เราได้รับใช้พระองค์ ทุกอย่างของเรามาจากพระองค์ การเลี้ยงดูของพระเจ้า หน้าที่การงาน เกียรติยศ สง่าราศี มาจากพระองค์ทั้งนั้นเลย ขอพระเจ้าช่วยที่เรา ผู้เชื่อทั้งหลาย สมาชิกโบสถ์แม่สาย พี่น้องที่เชื่อโบสถ์อื่นๆด้วย พระองค์เจ้าค่ะ ที่เราจะสามารถประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ตั้งแต่บัดนี้ เพื่อให้ทุกคนจะได้รู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่จริงๆ และทุกคนจะได้เชื่อในพระองค์ได้ ขอบคุณพระองค์ที่เมตตาอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะครับ แล้วก็ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะไม่ลืมข้อนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ สวัสดีครับ